สวัสดีครับผมช่างวัดครับ สำหรับมื้อนี้ก็ สิมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของข้อพิณ เพราะว่ามีพี่น้องนี่ถามกันเข้ามาหลายว่า ข้อพิณยาวเท่าใด สำหรับข้อพิณนี่ยาวเท่าใดเนี่ยมันมันบอก มันบอกไปเลยบ่ได้ครับต้องถามว่าใส่สเกลใด คันสเกลยี่สิบสองข้อก็สิสั้นคันสเกลยี่สิบสองเคิงก็สิยาวไปแน่ คันสเกลยี่สิบสามก็สิยาวขึ้นไปอีกแต่มื้อนี้เนี่ยผมสิมาแนะนำสเกลที่ผมใส่ประจำครับคือยี่สิบสองกับ ยี่สิบสองจุดห้า นิ้ว กะเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งยี่สิบสอง ยี่สิบสอง นิ้วก่อนเด้อพี่น้อง สำหรับสเกลยี่สิบสอง นิ้วเนี่ยครับ ความยาวของข้อพิณเนี่ย ความยาวข้อพิณนี่ วัดจากซื่อใด ให้วัดจากซื่อนัดนี่ครับนี่คือซื่อนัด นัดนี่คือย่องหนา จากย่องหนาได้พี่น้อง จากย่องหนานี่ยาวไปฮอด ท้าย ท้ายพิณเนี่ย นี่ผมบวกลบให้แล้ว ผมจะใส่อยู่ประมาณ สี่สิบสองจุดห้า เซนติเมตร เพราะว่าจากนั้นหนามานี่ครับยิ่งมาฮอดนี่เฟสสุดท้ายนี่สิอยู่นี่เฟสสุดท้ายสิอยู่ซื้อมือผมนี่นิ้วโป้งผมนี่ครับเนี่ยซื้อนี่ นี่ แล้วผมสิบวกบวกลบไปให้อีกให้มันลงตัวคือผมสิใส่ บวกไปประมาณเจ็ดมิลมั้งครับมันสิเป็นสี่สิบสองจุดห้า มันสิมาอยู่ซื้อมันสิมาอีกนิดนึงครับเป็นสี่สิบสองจุดห้าสิมาอยู่ซื้อนี่ เฟสสุดท้ายอยู่ซื้อนี่ มันสิเท่ากับสี่สิบสอง สี่ สี่สิบเอ็ดจุดแปด แล้วผมบวกลบมาอีกให้เป็นสี่สิบสองจุดห้าเอาคือว่าขั้นพี่น้องถามเนี่ยเอาสูตรนี้ไปเริ่มสิง่ายกว่าผมสิบอกคร่าวๆของสิ สำหรับเอามาอีกรอบสำหรับข้อยี่สิบสองนิ้ว จากนัดหนา ไปฮอดท้ายเลยครับท้ายท้ายท้ายข้อเลยผมบวกให้ไปอีกเจ็ดมิล ให้ยาวอยู่ที่สี่สิบสองจุดห้าเซนติเมตร น่าสิเข้าใจนะพี่น้องคือการถามมาว่าอาจารย์ข้อ ข้อพินยาวเท่าใด ขั้นใส่สี่ไอ้ขั้นใส่ยี่สิบสองนิ้วเนี่ย วัดจากนัดหนาไปเลยครับแต่ว่าส่วนนี้เนี่ยส่วนนี้เขาเหลือไว้เด้อ แบ่งไว้ใส่นัดครับหามิลแต่ว่าหลังจากนั้นก็เฮ็ดหัวขึ้นไป ก็วัดจากซื้อนัดนี่แหละหามิลครับลงมาเลยยิ่งยาวลงมาพี่ฮอดคือว่าสุดสุดสุดของข้อเลยวันต่อไปสี่สิบสองจุดห้า สำหรับข้อยี่สิบสองนิ้ว แต่ว่าสำหรับข้อของ ยี่สิบสองจุดห้า นิ้วบัดนี้ วัดจากขั้น ยี่สิบสองจุดห้า นิ้วเนี่ยวัดจากนัดนัดนัดคือกันครับนัดนี่คือย่องหน้าซื้อนี่ ยิ่งยาวมาเลย ยิ่งยาวจนนอนมาสุดนี่ครับสุดมือผมนี่ ซื้อนี่ ความยาวทั้งหมดของ ยี่สิบสองจุดห้า นิ้วนี่ สี่สิบสามจุดห้า สี่สิบสามจุดห้า ครับเซนติเมตร นี่คือผมเพื่อให้แล้วเพราะว่า เนี่ยเฟสเฟสสุดท้ายอยู่นี่ เฟสสุดท้ายนี่ประมาณ สี่สิบสองจุดแปด ผมก็บวกมาให้อีกหน่อยนึงกะอีกเจ็ด เจ็ดมิลครับเป็น สี่สิบ สี่สิบสามจุดห้า เอาง่ายๆนะพี่น้องนะสำหรับผู้ใดที่เฮ็ดพิณเนี่ย หากสเกลยี่สิบสองนิ้วนี่ใส่ความยาว สเกลยี่สิบสองนิ้วใส่ความยาว สี่สิบสองจุดห้า หากเป็นสเกล ยี่สิบสองจุดห้า นี่ใส่ความยาว สี่สิบสามจุดห้า ห่างกันเส้นหนึ่ง ง่ายๆ แล้วก็พี่น้องค่อย ค่อยไปไล่ๆใส่ไม้บรรทัดวัดวัดใส่กับโตหรือ body อีกเทื่อหนึ่ง กะกะน่าสิเข้าใจเพราะว่าผมว่าผมเฮ็ดง่ายสุดเลยเด้แต่ว่าก่อน ส่วนมากเนี่ยสิมีพี่น้องมาถามว่าข้อยาวข้อพิณยาวเท่าไหร่ข้อพิณยาวเท่าไหร่ ผมตอบบ่ได้เด้คันบ่ฮู้ว่าไอ้พี่น้องนี่ใส่สเกลเท่าไหร่จังซี่ คันว่าอาจารย์ผมเฮ็ดพิณสเกล ยี่สิบสองจุดห้า เนี่ย ข้อต้องยาวเท่าไหร่ ผมก็สิบอกว่า คันคันเฮ็ดสเกลสี่ไอ้ ยี่สิบสองจุดห้า นี่ข้อสิยาว สี่สิบสามจุดห้า คือสิได้มาตรฐานซ้ำนี้ครับสำหรับที่เป็นงานผมเด้อ นี่สิเป็นจังซี่ครับได้ได้ประมาณนี้ ก็สำหรับเรื่องสเกลเนี่ยเฮาต้องรู้เด้พี่น้องเพราะแม่นบ่แม่นว่า เฮาเฮ็ดพิณขึ้นซื่อๆนี่ เฮาต้องการระยะก่อนเด้ บ่แม่นว่าเฮ็ดเฮ็ดขึ้นมาเนี่ย คันเฮาบ่ฮู้ว่าเฮาสิใช้สเกลใดเนี่ยมัน คนตอบมันตอบยากครับลางเทื่อนี่ จังคือยังพิณจังซี่เห็นบ่นี่พี่น้องวิธีเฮ็ดสเกลก็ขนาดสิพอรู้กันแม่นบ่ผมก็ไปเบิ่งในช่องผมนะครับวิธีวัดสเกลวัดจั่งใดเนี่ย วิธีวัดสเกลก็บอกไปแล้วเนี่ย คันเราใส่ใส่ใส่ข้อไปจังซี่ครับเนี่ย คือตอนนี้บ่ทันได้รู้จักดอกว่าพิณยาวสเกลเท่าใดบัดนี้ ข้อพิณสิยาวสิสั้นเนี่ย ไม้บรรทัดนี่ครับไม้บรรทัดวัดสเกลเนี่ยสิเป็นตัวกำหนดข้อครับ ไม้บรรทัดวัดสเกลสิเป็นตัวกำหนดข้อพิณว่าข้อพิณสิยาวปานใดหรือข้อพิณสิสั้นปานใด ก็ให้ฮู้เรื่องนี้นำก็ไปเบิ่งในคลิปผมเก่าๆก็ได้ครับค่อยๆไล่เบิ่งมีบ่จักคลิปหรอกคลิปผมน่ะคลิปเกี่ยวกับว่า เฮ็ดจังไดเฮาสิฮู้ว่าพิณเฮาที่ใช้อยู่นี่สเกลเท่าใด เดี๋ยวจังสิได้เข้าใจคันถามนี่คันถามแล้วบ่เข้าใจจังซี่คันผมตอบไปจังซี่พี่น้องก็บ่เข้าใจคือกันมันมันสิยากแน่ โตไม้บรรทัดนี่ครับเป็นโตกำหนดความยาวของคอ ไม้บรรทัดนี่บ่แม่นว่าไม้บรรทัดนี่ยาวยาวส่ำนี่เด้ คือไม้บรรทัดว่าสเกลเนี่ยเนี่ยไม้บรรทัดมันสิยาวส่ำนี่เองครับเนี่ย ช่องแรกนี่เห็นปะช่องแรกนี่นัดมันสิเป๊ะเลยครับเนี่ย แล้วก็มาสุดช่องสุดท้ายคือเฟสที่ยี่สิบสี่เนี่ย เฟสยี่สิบสี่ก็สิมาสุดพอดีแล้วผมก็สิบวกบวกส่วนที่เหลือไปให้อีกหน่อยหนึ่ง นี่เป็นสเกลยี่สิบสองจุดห้าครับเพราะถ้าสเกลนี้ได้ เฮาก็มาวัดจากนี้ครับไปถึงยองหลังยองหลังคือซื้อนี่ ยี่สิบสองจุดห้าอยู่ซื้อนี่เฮาก็สิวางยองหลังซื้อนี่ครับ พิณตัวนี้ก็สิกลายเป็นยี่สิบสองจุดห้าสำหรับสเกลนี่ ไม้บรรทัดนี่มีความสำคัญนะพี่น้องสำหรับงานงานเฮ็ด พิณเฮ็ดกีตาร์เฮ็ดเบส มันสิสะดวกกว่าเฮาใส่แบบ ใส่ tuner ครับเอามือกดเอามือกดไปเรื่อยโดเรมีไปเรื่อยเนี่ย สำหรับผมเนี่ยว่าเพี้ยนครับเพราะว่าแห้งกดแต่ละเทื่อเฮาน่ะ มันบ่ทอกัน ง่ายสุดนี่คือใส่ไม้บรรทัดครับเพราะว่าไม้บรรทัดนี่มันสิ คำนวณมาจาก มาตรฐานมันคำนวณไว้เป็นมาตรฐานแล้วการเฮ็ดงานก็เฮ็ดง่าย สำหรับผู้ใดที่เป็นช่างที่คิดว่าสิเฮ็ดเป็นอาชีพเสริมนี่ผมว่าไม้บรรทัดนี่ ซื้อได้ แต่ว่าจะบอกว่าแพง ราคาบ่จักบาทเองครับ คันอยากซื้อซื้อนำผมก็ได้ ผมก็เฮ็ดขายอยู่แล้ว ให้ขายของนำแน่เถาะ ซื้อไปเลยครับเนี่ยคือว่าผมไม้บรรทัดหนึ่งเนี่ยมันมีสเกลสองฝั่ง ซ้าย ซ้ายนี่ยี่สิบสอง ขวายี่สิบสองจุดห้า ราคา หนึ่งพัน บาทเนี่ย มื้อนี้ขายของก่อน พันหนึ่งนี่ได้สองสเกลเนี่ยมันคุ้มพี่น้องเราใส่ใส่จนมือตายครับเนี่ย คือสิ เหล็กนี่คือสิบ่มีผู้ใดเอาไป คันบ่จับบิดจับงอคือสิบ่เสียดอกมั้ง อยากได้ความแม่นยำครับซื้อไม้บรรทัด ไอ้หูเนี่ยผู้เพิ่นแม่นกับเพิ่นแม่นครับก็คือว่าหูไผหูมันแต่ว่าสำหรับผมเนี่ย เอานี่วางลงคือได้เลยคันเจ้าเลื่อย ล่องตรงน่ะเฮามาวัด ตรงนี่คือเปแน่นอนครับ จังไหนกะความแม่นยำผมว่าดีกว่าหู เพราะว่า สำหรับเครื่องดนตรีนี่แบบนี้อุปกรณ์แบบนี้เฮาเลียนแบบมาจากฝรั่งนะครับ ความแม่นยำผมว่า แม่นยำก็ หลาย ก็สำหรับผู้เพิ่นใส่หูกะ ก็คือตามตามแนวทางไผแนวทางมันก็บ่ได้ว่าเพิ่นแต่ว่า สำหรับแนวทางผมมันเป็นประมาณนี้ กะคันบ่เข้าใจก็ถามผมมาอีกเทื่อแต่ว่าก่อนสิถามผมน่ะ ให้ไปศึกษาก่อน ศึกษามาจักหน่อยครับแล้วก็คันผมถามไปแล้ว ตอบบ่ได้จังซี่มันก็ผู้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 ให้คำตอบมันก็ยาก ก็ไปเบิ่งในคลิปเก่าๆผมครับค่อยๆเบิ่งทีละคลิปสองคลิปแล้วมันก็สิมีความรู้สิพอได้แน่แหละผมเฮ็ดให้ผมก็เฮ็ดแต่ละคลิปก็ให้ความรู้เล็กๆน้อยๆให้ตืมกันไปครับแต่ว่าสำหรับสำหรับผู้ใดที่สิคิดว่าเฮ็ดเป็นอาชีพเสริมหรือเป็น อันนี้นี่ผมว่าน่าน่าศึกษาไว้เพราะว่า นึกถึงสมัยตะกี้ผมเนาะไปขอ ไปถามไผนี่เขาก็บ่บอกครับแนวมื้อนี้แต่ว่าผมก็ถือว่าเอ้าอีก เฮาอยู่บ่จักปีในโลกนี่ก็ผมก็แบ่งแบ่งแบ่งปันวิชากันไปก็ ผู้ใดสนใจจริงจังอีหลีนี่คลิปที่ผมเฮ็ดน่ะมีประโยชน์แน่นอนครับ ผมเฮ็ดตั้งแต่ขั้นตอนแรกให้เบิ่ง จนขั้นตอนสุดท้ายในการเฮ็ดพิณ ก็สำหรับผู้ใดที่เบิ่งคลิปแล้วว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมนำก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้พี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับก็สิมีสาระดีๆมาให้ สวัสดีครับ